สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง King Lanchakorn นะคะ พามาพาทุกคนมารีวิวตลาดนัดแห่งใหม่แถวหทัยราษฎร์นะคะ ชื่อว่าตลาดนัดแสงอารีคลองห้าค่ะ ก็อยู่แถวแถวเส้นหทัยราษฎร์นะคะ จาก รูปที่ทุกคนเห็นนะคะ อันนี้ก็เป็นการรีวิวโซนตลาดนัดที่เป็นโซนคลองคลองถมนะคะ และแน่นอนค่ะโซนคลองถมนะคะ ก็เช่นเดิมค่ะ ก็จะมีสินค้าที่เป็นสินค้าทั้งสินค้าประเภทของตั้งโชว์นะคะ ที่เป็นมือหนึ่งมือสองสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วๆไปนะคะ อ่าที่เห็นด้านซ้ายนะคะ ก็เป็นร้านโซนร้านเครื่องเงินนะคะ เครื่องประดับ ค่ะ ค่ะก็จะมีของของใช้ทั่วไปนะคะ อุปโภคบริโภคทั่วไปนะคะ แล้วก็จะมี เครื่องแต่งกายนะคะ มือสองประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นการวางขายแนวแนวคลองถมนะคะ แต่ว่า เท่าที่สังเกตเห็นนะคะ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะคะ มาจับจองพื้นที่การขายค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตอนนี้ก็ขายฟรีอยู่นะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่กำลังหาพื้นที่ขายของในช่วงของวันอังคารใช่ไหมคะ ช่วงเย็นๆก็สามารถมาติดต่อได้นะคะ ก็มีคนขายเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินรีวิวให้เห็น ทั่วๆนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะว่ามันเป็นช่วงแรกของตลาดเริ่มเปิดนะคะ ก็ ลูกค้าก็อาจจะ เพิ่งรู้ว่ามีตลาดนะคะ ก็จะมีคนมาเดินบ้างประปรายนะคะ แต่คิดว่าถ้าเกิดสมมติว่าพ่อค้าแม่ค้านะคะ มากันแบบแน่น ๆ แบบนี้สัก สี่ห้านัดเนาะก็คิดว่า เราคิดว่าลูกค้าก็จะรู้แล้วก็จะมาเดินเยอะขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบ คลองถมจริงๆนะคะ แล้วก็มีเสื้อผ้าด้วยนะคะ ด้านขวามือเป็น ร้านกางเกงยีนเนาะ เอ๊เห็นไหมคะ ราคาย่อมเยาด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อผ้านะคะที่เป็นมือสองด้วยค่ะ เสื้อผ้ารองเท้านะคะ มือสอง แล้วก็อุปกรณ์ทั่วๆไปนะ อย่างเช่นพวกเคสโทรศัพท์นะคะ ชุดเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีนะคะ เดี๋ยวเราเดินรีวิวไปให้ดูเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็นว่ามันมันมีอะไรบ้างนะคะ <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เครื่องมือช่างนะคะ <coughs> อุปกรณ์เครื่องมือช่าง ค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ เป็นผ้าใบอเนกประสงค์นะคะ กันแดดกันฝนกันได้หมดนะคะ ก็มาอุดหนุนกันได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ คล้ายๆเป็นสินค้ามือสองนะคะ กองกองไว้ก็ใครที่เป็นประเภทชอบแบบว่าชอบชอบเลือกนะคะ ชอบแบบมาค้นๆหาๆอะไรเงี้ยก็มาใช้บริการได้นะคะ อ๋อ <coughs> มีคนแซวนะคะ ก็อย่างอย่างที่บอกนะคะว่าพ่อค้าแม่ค้ามากันค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าดูจากประมาณการโดยสายตาหรือได้ข้อมูลมาเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ <coughs> เกือบเกือบสองร้อยคันได้นะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเคสโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยว แม่น้องคิงก็จะมาอุดหนุนเหมือนกันนะคะ ชอบชอบดูชอบดูเคสโทรศัพท์ แอร์แล้วก็จะมีเครื่องเสียงนะคะ เป็นเครื่องเสียงมือสองคุณภาพดีๆนะคะ ก็มาตั้งขายกัน ใครที่ ชอบชอบดูเครื่องเสียงนะคะ ก็มาดูได้ นี่มีลูกค้าตัวจิ๋วด้วยนะคะ ของเล่นนะคะ ทุกตลาดนัดก็จะมีของเล่นเด็กนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบขายได้เสมอค่ะเวลาเด็กแวะมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น ร้าน อุปกรณ์นาฬิกา ค่ะ อ่า นี้รองเท้ามือสองนะคะ ก็เป็นอะไรที่ฮอตฮิต มีร้านน้ำหอมด้วยนะคะ มีร้านน้ำหอมด้วย อืม ค่ะระหว่างรีวิวนะคะ ใครที่ติดติดตามช่อง King Lanchakorn อยู่นะคะ ก็ ฝากอีกหนึ่งช่องทางนะคะสำหรับ Facebook แต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับน้องคิงใน YouTube นะคะ ก็ติดตามได้ค่ะช่อง King Lanchakorn นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาคุยกับน้องคิงได้นะคะ แน่นอนน้องคิงจะตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ด้วยด้วยความที่ตลาดก็แบบกว้างนิดนึงนะคะ ลูกค้าก็จะมีขี่จักรยานกันมาบ้างนะคะพ่อค้าแม่ค้าก็พกจักรยานกันมาขี่ชม <laughs> ขี่ชมตลาด เดี๋ยวเราจะ <coughs> เดินวนนะคะ ให้ดูหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเราวนไปทางซ้ายค่ะ <coughs> นี่ นะคะ ให้ดูลานจอดรถหน่อยค่ะ นี่ลานจอดรถของตลาดกว้างมากนะคะ ใครที่แบบ อยากมาเดินชมตลาดก็ มีที่จอดรถเยอะแยะเลยนะคะ อืม แล้วก็เดี๋ยวตรงท้ายสุดนะคะ มันจะเป็นโซนตลาดสดนะคะ ในตลาดสดก็จะมีแบบของสดทั่วไปตามตลาดสดที่มีกันเลยค่ะ อันนี้ ก็จะเป็นสองข้างนะคะ ก็ก็เหมือนจะมี สองสองช่องเนาะวันนี้ก็ตั้งแถวกันแบบสองช่องค่ะ อืม ลูกค้าก็บอกเดินสนุกอยู่นะคะ เพราะว่า ร้านค่อนข้างเยอะแล้วก็ของเยอะนะคะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ประดับยนต์ค่ะ ใครที่ <coughs> กำลังหาอุปกรณ์ประดับยนต์อยู่ก็สามารถมาเลือกชมได้นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ค่ะ มีก็จะมีเสื้อผ้าเด็กน้อยด้วยนะคะ น่ารักน่ารัก ให้เลือกชมกัน ช่วงนี้ก็จะมีลูกค้าพอมาเดินบ้างเนาะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตลาดเพิ่งเปิดมาสัก สามสี่ นัดได้นะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ขนมนมเนยนะคะ ของเด็ก แล้วก็ <coughs> เสื้อยืดสวยๆ
ใช้ได้
จริงๆมีพระเครื่องด้วยนะคะ มีมีพระเครื่องด้วยสำหรับใครที่ชอบแบบมาเลือกชมพระเครื่องมาส่องพระอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็มาดูได้นะคะ ตามโซนคลองถมก็ก็มีเช่นเดียวกัน เมื่อสักครู่คุณแม่ก่อนที่จะมาไลฟ์สดนะคะ คุณแม่ก็ เดินดูสักรอบหนึ่งแล้วนะคะ ก็น่าสนใจดี จริงๆพื้นที่การขายก็ค่อนข้างดีนะคะ เป็นพื้นที่ปูนตั้งสบายอยู่
ถ้าใครสนใจก็ inbox มาถามได้
อ๋อ อะค่ะ ถ้า ถ้าใครสนใจก็ inbox มาถามเรื่องพื้นที่ได้นะคะ เราแนะนำได้แต่ว่าเราไม่ใช่ผู้จัดนะคะ เราแค่ไลฟ์ให้ชมบรรยากาศเฉยๆเนาะ <laughs> อันนี้ร้านพระเครื่องนะคะ มาอุดหนุนได้ อันนี้เป็นร้านหมอน ยางพารานะคะ มันก็ค่อนข้างมีหลากหลายนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตหยุดตรงร้านนี้สักครู่นะคะ เพราะว่าจะซื้อชุดนอนให้น้องคิง เมื่อเมื่อกี้นี้มาดูแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าไม่แน่ใจไซส์นะคะ <laughs> โซน โซนนู้นก็จะ มืดๆนิดนึง อ๋อ ไฟดับนะคะ มีเครื่องเสียงด้วยนะคะ นี่มีกางเกงยีน ค่ะ แล้วก็มีเสื้อผ้านะคะ โซนนี้อ่ะไฟมาแล้ว เมื่อสักครู่อาจจะมืดๆนิดนึงนะคะ ไฟอาจจะ ตก ไฟตก ไฟกระชากนะคะ ค่ะ คุณแม่กำลังมองหาชุดนอนที่ใส่สบายให้กับน้องคิงอยู่นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครขายอยู่จำหน่ายอยู่นะคะ แล้วก็อยากแนะนำก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เผื่อคุณแม่จะช่วย เผื่อคุณแม่จะช่วยอุดหนุนนะคะ สำหรับใครที่ขายชุดนอนเด็กอยู่นะคะ คุณแม่ชอบซื้อ <laughs> ให้คุณลูกอยู่ โซนนี้โซนนี้มืดนิดนึงนะคะ แต่ว่าของขายก็ <coughs> ของขายเพียบเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่อันนี้จะเป็นแบบของเล่นกระจุกกระจิกนะคะเป็นของเล่นแบบแนวแนวแบบ ของเล่นสะสมอะค่ะเป็นพวกแบบ figure พวก ตุ๊กตา <coughs> สำหรับสะสม นะคะ นี่ที่เห็นข้างหน้านะคะที่เป็นโดมอะค่ะ ที่มีไฟอะนะคะตรงนั้นก็จะเป็นส่วนโซนตลาดสดก็จะมีของสดทั่วไปเลยค่ะผลไม้ไก่เครื่องปรุงอาหาร <coughs> อาหารอะไรพวกนี้นะคะ ก็มาเลือกชมกันได้บริบริเวณด้านข้างค่ะก็จะเป็นแบบเหมือนเหมือนร้านเสริมสวยร้านขายของอะไรต่างๆที่ที่กำลังเตรียมรอจะมาเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> ก็จะมีอยู่หลายร้านนะคะก็เต็มเต็มสองแนวนะคะร้านตั้งแต่ตั้งแต่โซนนี้นะคะสะ
ของสดของสดเขาขายฟรีอยู่นะตลาดไหนขายฟรีอยู่
อ่าค่ะ <laughs> ตลาดมืดสำหรับของสดนะคะตอนนี้ก็ ก็ก็ได้ข่าวว่ายังขายฟรีอยู่นะคะก็ใครสนใจที่จะมาจับจองพื้นที่ขายของในช่วงนี้ก็สามารถมาดูทำเลมาดู location ได้นะคะว่า location เป็นยังไงบ้าง
โอเครองเท้าก็สวย
อันนี้ก็จะ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นโซนนะคะ คลองถมอันนี้ก็เราจะเดินวนมาถึงครบรอบแล้วนะคะข้างในก็จะเป็นตลาดสด นี่ เราก็มาถึงจุดที่เราสตาร์ทเมื่อสักครู่นะคะ
อ่า bye bye ได้แล้ว
ค่ะ ก็ เดินชมตลาดครบหนึ่งรอบนะคะรีวิวให้ดูบรรยากาศนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะที่สนใจก็สามารถ ลองเข้ามาดู location ได้นะคะเผื่อจะมีพื้นที่การขายของสำหรับลูกค้านะคะใครที่อยากดูของเยอะๆนะคะแปลกๆหรืออาจจะเป็นของใช้ทั่วไปที่อาจจะมีครบเกือบทุกหมวดหมู่นะคะก็แวะเข้ามาได้ที่ตลาดแสงอารีนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกับน้องคิงเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ